เกิดมาได้พบพุทธศาสนาเรียกว่าเลิศเลอสุดยอดแล้วนะอืมอย่าเหยียบ อย่าเหยียบย่ำทำลายวาสนาของตนที่มีมามากน้อยให้สร้างให้สั่งสมขึ้นส่งเสริมขึ้นให้ดีนะ นี่เรายอมรับพระพุทธเจ้าแล้วยอมรับทุกอย่างเลย หาที่ค้านไม่ได้เวลาปฏิบัติภายในใจ นี่ ถึงเวลาที่รู้แล้วอะไรปิดไม่อยู่นะ มีกิเลสเท่านั้นปิดพอกิเลสขาดสะบั้นลงไปมันจ้าเต็มภูมิของตัวเอง เต็มนิสัยวาสนาของตัวเองที่จะควรรู้หนักเบามากน้อยเพียงไรกว้างขวางลึกซึ้งขนาดไหนมันจะเต็มภูมิของตัวเองแต่ละลายลายปิดไม่อยู่ นั่นแล้วสุดท้ายก็มารวมมาเป็นพยานของพระเจ้าได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นตาอย่างนั้นนะ นี่ก็ได้ยอมรับทุกอย่างเต็มหัวใจโดยไม่คาดไม่ฝัน ที่พระพุทธเจ้าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลก นิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆมีบ้างพระพุทธเจ้าว่ามียอมรับ